คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ผมมาทำสูตรยากๆสักสูตรหนึ่งครับ เราจะใช้สูตรมาครบ 2 ตัวล่างครับ เรา ลองดูนะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง สถิติ 5 งวดครับสำหรับฮานอยธรรมดาวันที่ 6 มิถุนายน 2563 สถิติ 5 งวดครับ นี่ 1 2 3 4 5 นี่สถิตินี่ผลการคำนวณนี่ผลการออกสลาก 3 ตัวบน 2 ตัวล่าง เสร็จแล้วค่อยคำนวณมือช้าๆคืองวดที่จะถึงนี่แหละอ้าว ทีนี้เราจะได้เห็นการคำนวณแบบช้าๆอย่าง ทีละขั้นตอน แต่เรามาดูผลก่อนเดี๋ยวขยายหน้าจอนิดนึงครับเอาละครับเห็นชัดหรือยังครับ หลัก10ครับสูตรวิธีคิดวิธีคำนวณหลัก10บวกหลักหน่วยหลักหน่วย3หลัก10หน่วยหน่วยบวก0 2 1 4 1คงที่ สูตรนี้ครับ10หน่วยหน่วยบวก0 2 1 4 1คงที่ คำนวณผลลัพธ์1 3 4 8 9ออกอะไรครับ3 3มีแค่3ตัวเดียวก็ถือว่าครบ2ตัวล่าง งวดต่อมา8 0 1 5 6ออก1 0มี1มี0 2งวด งวดที่3 6 8 9 3 4ออก3 6มี3มี6 4งวด งวดที่4 0 2 3 7 8ออก3 7มี3มี7งวดที่5 3 5 6 0 1ออก3 6มี3มี6เรียบร้อยครับ5งวดนี่สถิติเขา ทีนี้เรามาดูกัน10หน่วยหน่วยนะหลัก10คือเลขอะไรครับเลข3หลักหน่วยคือเลขอะไรครับเลข2บวกกัน2ครั้ง3บวก2บวก2เป็น7เดินหน้า0เป็น7ได้เลข7 7เดินหน้า2เป็น9 9เดินหน้า1เป็น10ใช้เลข0 0บวก4ได้4 4บวก1ได้5ผลลัพธ์คือ7 9 0 4 5เอาละ เรียบร้อยครับ2ตัวล่าง นะ หน่วยดา หน่วยธรรมดานี่แหละครับ7 9 7 0 7 4 7 5 9 0 9 4 9 5 0 4 0 5แล้วก็4 5ประมาณนี้ครับ วันที่ 6 มิยอ 63 เน้นไหมครับเน้นอะไรครับ เน้น 05 เนาะ นี่วิ่งล่างเรามี 0 กับ 5 งั้นผมเน้น 05 แต่ก็ไม่แน่มันวิ่งอาจจะเข้าหลักเอาเน้น 05 นะครับลองดู อันไหนมี 0 มี 5 จะได้ทั้งหมด 7 ตัวมั้งครับ 7 ตัว เอา ก็ เพิ่มความเป็นไปได้นะครับ หรือไม่ถ้า7ก็ 7 0 5 0 5 5 0 มันก็ตัดออกตัวหนึ่ง ประมาณนี้ในวิธีครบ2ตัวล่างฮานอยธรรมดาเรียบร้อยครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย